วันนี้ครัวเตยหอมเอาเมนูง่ายๆแต่โคตรจะขายดีมาฝากเพื่อนๆครับเมนูนั้นก็คือผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันดีเดี๋ยววันนี้จะพามาลองทำกันดูครับสำหรับเมนูนี้ที่ร้านขายในราคากล่องละสี่สิบบาทนะครับแต่บ้านเพื่อนๆขายในราคาเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เราจะทำสำหรับจัดเสิร์ฟสองกล่องนะครับไข่เยี่ยวม้าสองฟองครับเตรียมไว้เลยกล่องละหนึ่งฟองตามมาด้วยหมูสับครับที่ร้านใส่กล่องละห้าสิบกรัมนะครับสองกล่องเราตักหนึ่งร้อยกรัมครับวันนี้วันที่สิบธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับสำหรับหมูสับที่เราใช้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็อย่าลืมเตรียมใบกะเพราไว้สักหนึ่งกำมือนะครับวัตถุดิบหลักๆของเราจะมีประมาณนี้นะครับส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นก็ไปดูกันที่หน้าเตากันเลยปอกเปลือกไข่เยี่ยวม้าให้เรียบร้อยนะครับเราจะนำลงไปทอดสักประมาณห้านาทีครับเพื่อให้เหลืองกรอบข้อควรระวังนะครับควรใช้ไข่เยี่ยวม้าเก่าเท่านั้นนะครับไข่เยี่ยวม้าใหม่ห้ามใช้เด็ดขาดครับเพราะยังเป็นน้ำอยู่ทอดไม่ได้เพื่อนๆสามารถตัดไข่เยี่ยวม้าของเราตั้งแต่ก่อนลงทอดก็ได้นะครับหรือว่าจะทำแบบผมก็ได้เช่นเดียวกัน ปกติแล้วเมนูผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับจะต้องมีใบกระเพรากรอบนะครับแต่ลูกค้าท่านนี้ไม่ชอบเราเลยไม่ใส่หลังจากที่ไข่เยี่ยวม้าของเราเหลืองได้ที่นะครับตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยครับเปิดไฟตั้งกระทะใหม่ได้เลยวันนี้เราจะใช้กระทะอลูมิเนียมในการผัดนะครับใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วก็ตามด้วยพริกผัดกระเพราสักสองช้อนโต๊ะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ลูกค้านะครับถามดูก่อนก็ได้คั่วให้หอมสักประมาณครึ่งนาทีนะครับแล้วก็ใส่หมูสับของเราลงไปได้เลยเราจะคั่วต่อไปอีกประมาณสักสามนาทีนะครับเพื่อให้หมูของเราสุก หลังจากที่เราผัดมาได้ประมาณสักสามนาทีนะครับหมูของเราสุกไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาเริ่มปรุงกันได้เลยซอสหอยนางรมสักสองช้อนโต๊ะครับน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวสักหนึ่งช้อนโต๊ะปิดท้ายด้วยเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำสักหนึ่งช้อนชาครับไม่ต้องดำมากนะครับ หลังจากที่เราปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกประมาณสักสองนาทีนะครับก่อนที่เราจะมาใส่ใบกระเพราและไข่เยี่ยวม้าของเราเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับใส่ใบกระเพราลงไปได้เลยสักหนึ่งกำมือแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับก่อนที่เราจะมาใส่ไข่เยี่ยวม้าของเรานะครับเมนูผัดกระเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับนะครับต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับหรือราวๆยี่สิบบาทนะครับต้นทุนอาจจะแพงขึ้นมาบ้างครับตอนที่หมูราคาแพงแล้วก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับตอนที่หมูราคาถูกลงสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งนะครับทำได้ขายจริงทุกเมนูเพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับปรับให้ได้เป็นสูตรของตัวเองมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ไข่เยี่ยวม้าของเราลงไปได้เลยเปิดไฟให้แรงๆครับแล้วก็ผัดให้เร็วๆไม่เกินครึ่งนาทีครับจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเพื่อนสมาชิกทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับครัวเตยหอมขอขอบพระคุณมากๆครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดมีข้อสงสัยตรงจุดไหนนะครับทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับครัวเตยหอมยินดีตอบให้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ